อ๋อ สบายดีเนาะหมดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวเมืองชนคนน้ำมนต์เช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้บ่าวเมืองชนสิพามา พามารีวิวรีวิวอ่า บ่อนกักโตเนาะบ้านพักเนาะถือว่า ถือว่าสะดวกสบายพี่น้องเอ้ยเตียงสองเตียงซะ มีสองเตียงสามคนอยู่เนาะมีโทรทัศน์ มีโทรทัศน์มีตู้ใส่เครื่องอิหยัง
เขาแค่นอน
ครบสุดพี่น้อง ถือว่าสะดวกสบาย ก็ราคาก็บ่แพงอีกพี่น้องเอ้ยถือว่าสะดวกสบายหลาย
แม่การ์ตูนถึงว่าใหญ่
ไปเดี๋ยวต่อไปเราสิพาไปเบิ่งอยู่นอกเนาะ ไปไปนำกันเลยบรรยากาศนะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆอยู่สถานที่กักตัวของบ่าวเมืองชนเนาะบ่าวเมืองชนถือว่ากักตัวอยู่โรงแรมเนาะ ถือว่าโรงแรมนี่ก็เป็นสถานที่ที่ว่ากว้างขวางพี่น้อง ถือว่าอยู่ก็โอเคสบายเลยพี่น้อง พื้นที่กว้างขวาง มีกกไม้มีร่มมีหยังเย็นบ่อนนั่งกินข้าวโอ้ คักมีโต๊ะหินให้นั่งกินข้าวอีกพี่น้องเอ้ย นี่ ดู ความกว้าง นี่เราจะมาเยี่ยมชมเนาะสวนเนาะถือว่านี่คล้ายๆเพิ่นเฮ็ดเป็นสวน สวนโอ้ งามพี่น้องมีกกมะพร้าวอีกโอ้ พี่น้อง กกมะเขียบ มะเขียบกกน้อยๆก็มากปานนี้ เราก็เคยเห็นต้นมะเขียบ ถือว่าสวนก็โอโอเคสวน ถือว่าเป็นแบบ งามขนาด มีครบมีทั้งหมากไม้กินหมากต้นหมากกระถินต้น อืม อืม สวยงาม มาทางนี้ก็เป็น บ่อนเรือนพักเนาะบ่อนที่เป็นห้องเป็นห้องห้องไผห้องลาว ห้องที่นี้ก็ถือว่า พื้นที่กว้างขวางพี่น้อง เห็นบ่ นี่อันนี้ อืม จะมาหยัง ถือว่าเดินก็กว้างถือว่ายามมื้อแลงเราก็ออกมา ออกกำลังกายได้พี่น้องย่างออกกำลังกาย อืมโต๊ะหินไว้นั่งกินข้าวยามมื้อแลงมานั่งเย็นๆก็ได้โต๊ะหิน งามพื้นที่ งาม มี งามนะพี่น้องเอ้ย บ่อนจอดรถก็กว้างขวางขนาด จอดจอดรถได้สะดวกสบายเนาะจอดรถ ถ้าใครมีโอกาสก็มาพักมาชมได้มาพักมาเช่าได้เนาะ มาพักมาเช่าที่โรงแรมเพิ่นเนาะ ถือว่าบริการก็ดีเนาะพี่น้อง การบริการของมันก็ถือว่า ดีดีหลาย